ทีมออโต้ตีบอสเทวทูต damage เฉลี่ย 36-44 ล้านทุกเลเวล วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูทีมตีบอสกิลตัวกลาง หรือเทวทูตแห่งโชคชะตากันนะครับ โดยทีมนี้นะสำหรับผมก็จะเป็นทีมสุดท้าย final แล้วจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับ เนื่องจากเป็นทีมที่ทำง่ายตีแบบออโต้ได้และตีบอสเทวทูตได้ทุกเลเวลนะครับ โดยทีมนี้นะครับจะมีการปรับปรุงแนวคิดมาจาก 2 ทีมต้นฉบับนะครับ ซึ่งทีมแรกนะครับจะเป็นทีมมาจากช่องคุณ PK Form นะ โดย PK Form เนี่ยจะใช้ทีมเป็นลักษณะแบบนี้
ถ้าฉันตัดสินใจแล้วว่าจะชนะ ก็คงไม่นานเกินรอนะ
ก็คือตัวหลักจะมีตัวแบล็คเบอร์รี่นะครับ มีซากุระ มีหอยนางรม มีข้าวลาย แล้วก็แวมไพร์นะครับ สมบัติก็จะเป็นตำรา ผ้าคลุม นาฬิกานะครับ ถือว่ากดได้ง่ายนะครับ กดออโต้ได้ แล้วก็ทำท็อปปิ้งง่ายด้วย สามารถไปติดตามดูช่องคุณ PK Form ได้นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งที่เป็นต้นฉบับของทางเกาหลีเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทีมที่หลายๆ คนนำมาปรับปรุงนะ โดยทีมช่องของปอนบอลลินนะครับ แล้วก็จะมีการมาขยายความโดยคุณกั๊กนะ ในตัวเว็บเพจนะครับ ทีมนั้นก็จะเป็นทีมแบบนี้นะครับ
จะสู้เพื่อนายท่าน
ก็คือตัวหลัก4ตัวยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ คือแบล็คเบอรี่ ซากุระ หอยนางรม ข้าวลายนะครับ แล้วก็จะมีตัว heal ที่เพิ่ม buff โจมตีอย่างทับทิมนะครับ สมบัติเป็นแบบเดียวกันเลยคือตำราผ้าคลุมนาฬิกานะครับ เอาล่ะ ทีนี้หลังจากผมปรับปรุงแนวคิดของทั้ง2ทีมนะครับ มาเป็นแบบของตัวเองก็จะกลายเป็นทีมแบบนี้ ก็คือเปลี่ยนตัวที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็น
ม่านเวทีเปิดขึ้นแล้ว
ตัวนี้นะครับ มินช็อก ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ตัวหลักที่มีผลต่อ combo นี้นะครับ จะมีทั้งหมด 4 ตัวก็คือตัวแบล็คเบอร์รี่ หอยนางรมซากุระ และข้าวลายนะครับ 4 ตัวนี้คิดว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้อีกแล้วนะ เพราะว่ามันมีผลยังไงต่อการตีบอสเทวทูตตัวนี้นะครับ ขอพูดถึง mechanic บอสเทวทูตกันนิดนึงนะครับ ก็คือตัวมันเองนะไม่รับ debuff ทุกชนิดนะครับ แต่ว่ายังรับ damage จากเผาไหม้และเลือดไหลอยู่ และตัวมันเองถ้าเกิดใช้คุกกี้ที่มี debuff นะครับ มันจะสะสม stack ของพลังโจมตีกับลดเสียหายสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ตีมันไม่เข้าและมาสะท้อนกลับมา damage รุนแรงมากถึงขนาดตายยกทีมนะครับ ดังนั้น 4 ตัวที่เป็นตัวหลักเนี่ยจะเป็นตัว damage ที่ไม่มี debuff นะครับแบล็คเบอร์รี่นะครับจะเป็น skill ลักษณะของการโจมตีหมู่นะ แล้วก็เป็นจำนวนหลายๆฮิตก็คือเป็นการปล่อยดวงวิญญาณออกไปกัดศัตรูนะครับ และยังมี buff เพิ่มอัตรา critical 20% 8 วิทั้งทีมด้วย ต่อมาเป็นหอยนางรมนะครับ หอยนางรมจะเสกทหารหอยออกมานะครับจำนวน 3-4 ตัวขึ้นอยู่กับ cool time และยังมี buff ในส่วนของเพิ่ม critical กับเพิ่ม damage critical อีกด้วยนะครับ ซากุระนะครับจะเป็น damage หมู่แล้วก็เป็นจำนวนหลายๆฮิตเช่นเดียวกับแบล็คเบอร์รี่ อีกทั้งยังมี buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ถ้าเกิดศัตรูยิ่งมีจำนวนมากนะครับก็จะยิ่งเพิ่ม buff นี้นะได้สูงสุด10 stack stack ละ 2.5 สูงสุดอยู่ที่ 25% นะครับนาน 12 วิให้กับทั้งทีม และสุดท้ายข้าวลาย เน้นว่าต้องมี candy level 10 ด้วยนะครับ จะสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายเดี่ยวนะครับเป็นจำนวนหลายๆฮิต แล้วก็หลังจากนั้นจะเพิ่ม buff ความเร็วโจมตีให้กับตัวเองนะครับ 50% นาน 7 วิ และยังมีผลของ candy level 10 นะครับ เพิ่มความเร็วโจมตี 20% ให้กับทั้งทีมอีกด้วย เพื่อนๆจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทั้ง 4 ตัวนี้มีลักษณะเป็นการโจมตีจำนวนหลายฮิตเป็นทั้งเป้าหมายเดี่ยวและเป้าและแบบหมู่นะครับ ดังนั้น ทั้งหมด mechanic ทั้งหมดนี้ทำไมเขาถึงมาจัดทีมสู้กับเทวทูตเพราะว่าตัวเทวทูตอ่ะ จะมีลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งก็คือมันจะเสกตัวที่เป็นคล้ายๆป้ายหลุมศพออกมานะจำนวนประมาณ 5 อัน ซึ่งไอ้ป้ายหลุมศพ 5 อันเนี้ย มันจะไม่รับ damage แบบขนาดใหญ่ก็คือมันจะเป็นหลอดเลือดแบบเป็นขีดๆรับ damage เพียงครั้งละ1นะครับซึ่งการจะทำลายป้ายหลุมศพเนี่ยต้องใช้ damage ที่เป็นฮิตจำนวนมากนะครับมันจึงไปลงล็อกที่ 4 ตัวนี้พอดีแบล็คเบอร์รี่จะปล่อยดวงวิญญาณออกมาหลายดวงนะครับมันจะกัดกินตัวป้ายหลุมศพทำให้สลายได้ง่ายเช่นเดียวกับซากุระนะครับปล่อยกลีบซากุระออกมาจำนวนมากนะ ใส่ตัวป้ายหลุมศพ ตัวป้าหอยเนี่ยถ้าสามารถทำ cool time ได้จนเสกลูกทหารหอยได้4ตัวนะครับก็จะมี damage เป็นจำนวนหลายฮิตมากๆแล้วก็สุดท้ายตัวข้าวลายเนี่ยถ้ามี candy นะถึงแม้ skill จะเป็นโจมตีเป็นเป้าหมายเดียวแต่หลังจากปล่อย skill แล้วอะตัวมันจะ โจมตีเร็วขึ้นอีก 50% บวกกับ candy อีก 20% แล้วก็ทั้งทีมรวมๆกันแล้วอ่ะ มันจะตีเร็วมากๆนะครับทำให้4ตัวนี้เมื่อ combo กันเสร็จอ่ะ มันจะทำลายตัวป้ายหลุมศพ การทำลายป้ายหลุมศพมีผลยังไงนะครับคือป้ายหลุมศพอันดับแรกมันจะออกมาดันเราไปอยู่ด้านหลัง ทีนี้พอเราไปอยู่ด้านหลังอ่ะมันจะมี skill หนึ่งของบอสเทวทูตที่เป็นลักษณะของยิงแสงลงมาจากฟากฟ้าของขอเรียกว่า Satellite Beam นะ ซึ่ง damage ตัวนี้ในระดับเลเวลที่สูงขึ้นไปประมาณเลเวล8ขึ้นไปอะครับมันจะไล่ยิงจากแถวหลังมาข้างหน้า ซึ่ง damage มันสูงขนาดที่ว่าประมาณ 2-3 ฮิตอ่ะก็คือจะตายไปทีละตัวเลยนะครับ ทีนี้อุปสรรคอย่างเดียวที่ทำให้เรารอดพ้นจากตัวแสงนี้ได้ก็คือตัวป้ายหลุมศพ 5 อันนั้นน่ะ มันจะออกมาก่อนที่จะยิงแสงดังนั้นถ้าเราสามารถทำลายป้ายหลุมศพได้ทันนะ ตัวเราอ่ะทั้งทีมอ่ะมันจะค่อยๆดันไปข้างหน้าทำให้แสงตัว beam ที่ไล่หลังเรามามันจะไม่โดน นี่แหละคือ mechanic สำคัญทำไมเขาถึงต้องใช้ทีมลักษณะอย่างนี้นะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นทีมของคุณ PK Form นะที่เป็นใส่ตัวแวมไพร์เข้ามา ก็จะสามารถโจมตีโดยรวมได้ดีแล้วก็ต้นฉบับของคุณปอนพลินน่ะก็คือเป็นของตัว ทัพทีมนะครับก็จะเสริมการโจมตีให้กับทั้งทีม ซึ่งไม่ว่าอย่างไหนก็ตามก็คือมันจะทำลายป้ายหลุมศพและหนีได้แต่ได้ประมาณ2 wave ประมาณนั้นแหละทีนี้ผมมาจัดรูปแบบใหม่ก็คือให้ มาเน้นที่ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นอีกก็คือใส่ตัว Mint Choc เข้ามานะ เป็นทั้งตัว heal และเสริมความเร็วโจมตีให้กับทั้งทีมอีก 40%นะครับ ทำให้ mechanic ที่ว่าเนี่ยทำลายป้ายหลุมศพตัวนั้นอ่ะเพื่อหนี beam ได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจึงสามารถโจมตีได้จนถึงตอนจบเลย โดยไม่โดน beam ยิงตายนะครับ ก็คือ mechanic ทั้งหมดประมาณนี้ไปดูท็อปปิ้งกันนิดนึง ในส่วนท็อปปิ้งนะครับ อันนี้ผมพยายามจัดให้ง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือแบล็คเบอร์รี่จะเป็น cool time ล้วน แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีออฟรอง cool time เลยนะครับ ให้มันอยู่ที่ 5 เม็ดเนี่ย 15%ก็พอใช้งานได้แล้ว ออฟรองสำคัญนะครับที่อย่างหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือจะเป็นตัว critical นะ อันนี้มีติดไว้นิดนึง แล้วก็ให้มีติดความเร็วโจมตีเพื่อได้รับ buff จากผ้าคลุมลืมบอกไปว่าแบล็คเบอร์รี่อ่ะการโจมตีปกตินะครับ จะเป็นการปล่อยวิญญาณออกไป 2 ดวง มันจึงเป็นตัวที่ปกติแล้วถ้าได้ความเร็วโจมตีอ่ะมันจะโจมตี ได้ดีกว่าคนอื่นนะครับ เป็นจำนวนหลายฮิตก็ส่งผลให้ทำลายป้ายหลุมศพได้ง่ายเช่นกัน เอาลองในส่วนลดความเสียหายนะครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ว่าเนี้ย ถ้าเกิดมีติดมาก็ดีนะ ในช่วง บอสเทวทูตเลเวลหลังๆอ่ะ ความแรงของมันอ่ะ นอกจากตัว Satellite Beam แล้วอ่ะ จะมีตัวที่ยิงป้ายหลุมศพก็ ลงมาก็คือเจ็บตัวพอสมควรนะ ประมาณครึ่งหลอด แล้วก็ยังมีตัวที่เป็น ยิง บอลกลมๆออกมาอีก 2 ลูกทำให้เรา stun และใบ้ทั้งทีมตัวนั้นน่ะก็ลดเลือดได้พอสมควรนะ มีติดลดความเสียหายไปบ้างก็ดี แต่ไม่มีก็ใช้งานได้นะ ต่อมาที่ผ้าหอยนะครับ อันนี้ผมแนะนำเป็น cool time 5 เม็ดเลยนะ ให้ cool time รวมอยู่ที่ 24.3% ขึ้นไปเพื่อให้เสก ลูกทหารหอยได้ 4 ตัวนะครับ มันจะทำลายป้ายหลุมศพได้ดีขึ้น และเมื่อเจาะป้ายหลุมศพได้แล้วอ่ะ มันจะไปทำ damage ต่อตัวบอสเทวทูตได้ด้วย ต่อมาจะเป็น Mint Choc นะครับ ใส่เป็น cool time ล้วน ตัวนี้ก็ไม่เน้นออฟรองที่เป็น cool time เช่นกันนะ อันนี้ไม่มีเลย รวมแล้ว 15% มาตรฐาน ส่วนลดความเสียหายก็เคสเดียวกับแบล็คเบอร์รี่คือมีติดไว้หน่อยก็ได้นะครับ ซากุระจะเป็นโจมตีล้วนนะครับ อันนี้สำคัญตรงออฟรอง cool time นะครับ แนะนำให้อยู่เฉลี่ยประมาณ cool time ประมาณ 8% นะครับ แล้วก็ตัวมี critical มาบ้างก็ดีนะครับ แล้วความเสียหายมีหรือไม่มีก็ได้ ที่ความสำคัญของออฟรอง cool time ตัวนี้ประมาณ 8% เพราะว่าใน mechanic ที่ผมทำไว้เป็นการกดออโต้ ทีนี้มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เป็น skill ของเทวทูต มันจะ death mark ลงมาใส่ ซึ่งถ้าเกิดจัดทีมลักษณะเนี้ย มันจะมาอยู่บนหัวของซากุระนะครับ ทีนี้ skill ของซากุระถ้าเกิดจัด cool time แบบเนี้ย มันจะพอดีจังหวะที่ลงมาแล้วก็มันจะโดดหนี skill ได้ทำให้มันไม่ตายนะครับ และสุดท้ายจะเป็นข้าวลายโจมตีล้วน อันนี้จะเป็นออฟลอง cool time นะครับ ผมแนะนำประมาณ 5% เช่นกัน แต่ถึงไม่มีก็สามารถใช้งานได้นะ แต่ถ้าเกิดมี ตอน 1 วินาทีสุดท้ายอ่ะมันจะออก skill ยิงโจมตีใส่บอสเทวทูตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดมีออฟลอง cool time ประมาณ 5% ก็จะ ทำ damage ได้ดีขึ้นอีกนะครับ แนะนำมีออฟลอง critical ติดมานิดนึง ส่วนลดความเสียหายก็ ไม่ต้องสูงมากก็ได้นะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะ อ๋อแล้วก็ตัว buff ผ้าคลุมนะครับ ต้องให้ลงที่ข้าวลายนะข้าวลายต้องมีความเร็วโจมตีด้วยกับแบล็คเบอรี่ ทีนี้เดี๋ยวจะทดลองตีให้ดูนะครับ ทั้งหมด 3 รอบ โดยเลเวลสูงสุดที่ผมอยู่ตอนนี้นะคือเลเวล18 นะครับ ไม่สามารถทดสอบที่สูงกว่านี้ได้ จะตีให้ดูทั้งหมด 3 รอบนะ เป็น auto ทั้งหมดนะครับ เปิด auto แล้วก็ความเร็ว 1.5 ได้เลย แต่ว่าจะมีวิธีการกดที่ช่วยเสริมนะครับ ให้ damage เพิ่มหรือลดได้นะครับ ทั้งหมด 3 วิธีด้วยกันเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ แบบที่ 1 กดจอง skill แบล็คเบอรี่ให้ขึ้นนาฬิกาทราย หลังจากนั้นพอจบคำว่าบอสนะครับ มันจะ run skill จากขวามาซ้ายแบบ auto ซึ่งแบบนี้ได้ damage น้อยที่สุด แต่ว่าผิดพลาดน้อยที่สุดเช่นกัน
ดูให้เต็มตา ดูให้เต็มตา
ตรงจังหวะ skill Death Mark ของบอสเทวทูตนี้นะครับ ถ้าจัด cool time ของซากุระมา 8% ก็จะหลบ skill ได้พอดีนะครับ
ดูให้เต็มตา
และจะเห็นได้ว่าทีมเราทำลายป้ายศิลาได้เร็วมากๆนะครับ จน Satellite Beam ไล่ตามไม่ทัน
ดูให้เต็มตา
บรรเลงท่อนฮุก
ดูให้เต็มตา
บรรเลงท่อนฮุก
ดูให้เต็มตา คำนวณพลาด
ส่วนรอบสุดท้ายนี้เนื่องจากการกดแบบแรกนะครับ จะทำให้มี delay สูงที่สุด จึงมีบางตัวที่หนีไม่ทันนะครับ แต่ก็จะมี 2 ตัวสุดท้ายคอยใส่ damage ใส่บอสได้
ใจให้ดีเจ้าหนู
อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะครับ damage ได้ประมาณนี้ 37 โดยแบบนี้นะครับจะใช้การกด ตัว จอง skill นะครับของตัวแบล็คเบอรี่หลังจากนั้นก็คือปล่อยยาวเลย มันก็จะไล่ตามลำดับตามเมื่อสักครู่นะครับ รอบที่ 2 นี้จะเป็นการกด skill แบล็คเบอรี่หลังจบคำว่าบอสนะครับ ซึ่งก็จะ run skill แบบเดิมคือจากขวามาซ้ายเช่นกัน แต่มันจะมี delay น้อยกว่าแบบแรกเล็กน้อย และทั้ง 2 แบบแรกนี้ข้าวลายจะไม่ได้ออก skill ในครั้งแรกนะครับ เพราะจะติด stun และใบอยู่
ดูให้เต็มตา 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 นวลลาด ดูให้เต็มตา
นี่ก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ แต่ไม่ต้องจอง skill ก็คือพอบอสปุ๊บก็กดแบล็คเบอรี่ เอา damage ประมาณนี้นะ จริงๆก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าก็คือให้ดูว่าวิธีกดมันต่างกันนิดนึง มันก็คือ auto ทั้งคู่
ดูให้เต็มตา
ได้แบบสุดท้ายทำ damage ได้สูงที่สุด แต่ก็พลาดง่ายที่สุดนะครับ โดยการกด skill เรียงจากขวามาซ้าย 5 ตัวเรียงกันเลยนะครับ หลังจากคำว่าบอส ซึ่งรูปแบบเนี้ยข้าวลายจะได้ออก skill ครั้งแรก และก่อนจบ 1 วิสุดท้ายนะครับ จะได้ออก skill 1 ชุดใหญ่ด้วย
ดูให้เต็มตา จะไม่ปราณีเต็มตา ดูให้เต็มตา จะไม่ปราณีให้เต็มตา ดูให้เต็มตา
ที่สำคัญรูปแบบนี้คุกกี้จะรอดชีวิตทุกตัวด้วยนะครับ ทำให้ damage สูงมากๆ
จะไม่ปราณี
และสุดท้ายนี้นะครับจะดีที่สุดเลยก็คือกดตัว skill ไล่ไปจากขวาไปซ้ายเลยนะครับ หลังจากคำว่าบอสนะ เห็นไหม damage ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้สูงกว่ามาตรฐานที่ผมคิดไว้นะ ได้ถึง 45 ล้าน คือแบบนี้มันจะทำให้ทุกตัวรอดชีวิตนะครับ ใน wave สุดท้ายได้ ไม่โดน beam เลย damage ก็จะสูงมากๆนะครับ ประมาณนี้น่าจะติด critical ด้วยแหละ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ลองไปใช้งานดูนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ